five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความจาก Nick Vignall มาอีกอันหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นบทความที่ผมชอบมากเลย ชื่อว่า Three Psychological Reasons You Always Compare Yourself to Others นะฮะ เหตุผลด้านจิตวิทยาที่คุณเนี่ยเปรียบเทียบคนอื่น เปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดนะครับ คุณคงได้ยินคำแนะนำทำนองนี้นะว่าหยุดเปรียบเทียบเรื่องของเรากับคนอื่นได้แล้วอะไรเงี้ยนะผมก็ชอบพูดเหมือนกันคำนี้นะครับ แต่ว่าบทความนี้เขาพยายามจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมันยากมากนะฮะ มันยากมากแล้วก็ต้องบอกว่า social comparison เนี่ยนะฮะ มันเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นกับแทบทุกคนนะครับแล้วการจะไปหยุดมันดื้อๆบอกว่าเลิก เลิกเปรียบเทียบคนอื่นเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะฮะแล้วคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องทำด้วยนะครับเขาพูด เอ่อเหตุผลข้อที่หนึ่งนะฮะบอกว่า ความรู้สึกที่อยากจะเปรียบเทียบตัวเอง กับคนอื่นเวลาคุณรู้สึกแบบนี้คุณอาจจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราจะต้องหยุดคิดแบบนี้ได้แล้วเขาบอกว่าการจะหยุดคิดแบบนี้มันยากมากเหตุผลเพราะว่ามันอยู่ใน กระบวนการในการพัฒนาเรื่องของสมองเรื่องของความสัมพันธ์และเรื่องของการอยากจะมีความเป็นตัวตนในหมู่คณะของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ เขาบอกว่า เรารู้อยู่แล้วว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมแล้วเราเนี่ยมีเรื่องของ relationship กับ social communication เนี่ยนะฮะ เข้ามาในแบบที่ซับซ้อนมากๆถ้าจะพูดแบบ ง่ายๆหน่อยก็คือว่า ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลอื่นของเราเนี่ยนะฮะแล้วก็พื้นที่ของเราในสังคมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการอยู่รอดของเราด้วยนะครับไม่ใช่แค่เกี่ยวข้องกับการอยู่รอดแต่ว่าเราจะ เราจะเติบโตในในสังคมนี้ได้เนี่ยนะฮะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มนุษย์เนี่ยดีทำงานได้ดีที่สุดเมื่อทำงานร่วมกันดังนั้น การทำงานร่วมกันเนี่ยมันมี เรื่องของการคล้ายๆกับว่าความร่วมมือนะฮะมันไม่ใช่แบบตรงไปตรงมามันมีความซับซ้อนมากนะครับ บรรพบุรุษของเราเนี่ยนะฮะอยู่รอดได้ก็เพราะว่าสามารถทำงานร่วมกันได้นี่แหละอยากสามารถอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนได้และการที่จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ในสังคมแบบนี้ได้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่มีมาตั้งแต่ โบราณเลยเนี่ยนะก็คือเรารู้ว่าที่ทาง status social hierarchy เนี่ยมันเป็นยังไงคือเรารู้ว่าที่เนี่ยเผ่าเนี่ยเขาอยู่กันยังไง และ การรู้นี่แหละ ก็คือการเปรียบเทียบกับคนอื่นล่ะนะฮะนี่คือนี่คือรากฐานของมันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในคล้ายๆกับ จะอยู่ในวิธีคิดของเราก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเปรียบเทียบนะเพราะมันหมายถึงการอยู่รอดของเราด้วย อันนั้นคือในอดีต แน่นอนปัจจุบันนี้เรื่องการเปรียบเทียบมันซับซ้อนมากขึ้นไปกว่านั้นเพราะโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยนะฮะ เรายังไม่พูดประเด็นนั้นนะครับเราพูดว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามากที่เราจะเปรียบเทียบกับคนอื่นอันนี้คือ คือ point ที่หนึ่ง นะครับ เอ่อทีนี้เขาบอกว่าจุดสำคัญของเรื่องนี้ก็คือว่าเปรียบเทียบได้ไม่เป็นไร แต่ว่าคุณต้องเอ่อคล้ายๆกับรู้อะว่าตอนนี้เรากำลังจะเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น ยังไม่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองว่าหยุดเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วแต่รู้ว่าเฮ้ย โอเคเฮ้ยเรากำลังเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับเราก็เข้าใจด้วยว่าความอยากเปรียบเทียบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดามาก ใครๆก็เป็นแบบนี้ นะฮะมันอยู่ในอยู่ในพื้นฐานของเราเลยนะ อันที่สองข้อหนึ่งที่ ที่มันเป็นคล้ายๆกับว่าทำให้เราเปรียบเทียบแล้วเรารู้สึกแย่เนี่ยเป็นเพราะว่าเรา เราเนี่ยมี มีความต้านทานต่อความไม่แน่นอนต่ำ นะครับเราลองนึกถึงภาพในห้องประชุมนะฮะสมมติเราไปในห้องประชุมปุ๊บเนี่ยนะฮะแล้วก็วันนี้ต้อง present งานก็มีหลายๆทีมเข้ามานะครับ อาจจะเป็นการประชุมทีม head ประจำเดือนอะไรแบบนี้นะฮะ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราเตรียมมาดีไหมเนี่ย เอ๊ะ แล้วคนอื่นเนี่ยเขาทำงานเยอะมากกว่าเราหรือเปล่า เฮ้ยทำไมคนอื่นเขาดูนิ่งเขาดูแบบมั่นใจจังเลยนะ เฮ้ยเราทำงานมาน้อยเกินไปหรือเปล่าหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยคุณก็รู้สึกเครียดนะฮะหรือแม้แต่กระทั่งรู้สึกอายด้วยซ้ำนะฮะ กระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยแน่นอนนะฮะมันมันทำให้เราเครียดมันทำให้เรารู้สึกกระบวนการเกิดการเปรียบเทียบเขาบอกว่านี่คือการเปรียบเทียบชนิดหนึ่งคือเราเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมงานว่าเราทำงานมาดีหรือเปล่านะครับ ทำยังไงเราถึงจะเครียดน้อยลงไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเปรียบเทียบนะคือคุณเปรียบเทียบได้แต่ว่าทำยังไงให้มันเครียดน้อยลงให้คุณสามารถทำงานออกมาได้ดีนะครับเขาก็ต้องบอกว่าคุณก็ต้องเริ่มตั้งคำถามทันทีที่คุณ คุณเริ่มเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยลองถามดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันกังวลเรื่องอะไร นะครับจริงๆแล้วฉันกังวลอะไรที่สำคัญมากคำถามที่สองที่สำคัญมากคือ ความไม่แน่นอนอะไรที่เราอยากจะเอาออกไปตอนนี้ เพราะความไม่แน่นอนเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะจัดการได้มันไม่เกี่ยวอะไรกับ กับเอ่อเรื่องของการเปรียบเทียบตรงๆแต่มันเกี่ยวในแง่ที่ว่าบางทีเราเปรียบเทียบเนี่ยเพราะเรามีความไม่แน่นอนในใจสูงเราก็เลยรู้สึกไม่ดีกับการเปรียบเทียบนี้หรือความไม่แน่นอนนี้เรารู้แล้วมันมีเนี่ยเรา make peace หรือว่าโอเคกับมันได้ไหม คือเขาทำความเข้าใจกับมันได้ไหมนะครับแล้วจะทำให้คุณเนี่ย มีมี feeling นี้น้อยลงนะครับอันที่สามนะฮะ เอ่อต้องเข้าใจว่าการเปรียบเทียบมันเป็นนิสัยชนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นนิสัยที่ฝังรากลึกมานานด้วยนะฮะดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะรู้สึกดีขึ้นเมื่อคุณจำเป็นจะต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยคุณก็ต้องเปลี่ยนนิสัยของตัวเองเปลี่ยนยังไงอันที่หนึ่งนะครับสำคัญมากต้องรู้สึกถึงความอยากจะเปรียบเทียบเขาเรียกว่า urge to compare yourself with others เนี่ย คือต้องรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีความอยากแล้วเช่นเราเห็นแบบ เอ่อสมมุติเราเห็นเพื่อนถ่ายรูปรถคันใหม่แล้วเราแล้วเรารู้สึกมีอะไรร้อนวูบขึ้นมาเนี่ยให้รู้ว่าอันนี้มันคือความอยากที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่น นะฮะ สอง ให้รู้ว่าความอยากนี้เป็นเรื่องธรรมดานะฮะนะครับคนอื่นก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะครับ สามเนี่ยเป็นคำถามสำคัญมากลองคิดซิว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันมัน matter กับเราขนาดไหนณเวลานี้นะฮะ ในภาษาอังกฤษเขาเขียนไว้ได้ดีเขาบอกว่าถามก่อนว่ามัน matter กับเราตอนนี้ขนาดไหนนะครับเราบอกว่า instead of making a decision based on how I feel ก็คือแทนที่จะตัดสินใจเพราะว่าคุณรู้สึกยังไงเนี่ย what if I use my values to guide my actions instead คือแทนที่จะแบบเฮ้ยจะออกไปซื้อรถเลยเนี่ยนะฮะ ลองดูใหม่ซิว่าอันนี้คือเรารู้สึกไงเรารู้สึกว่าอยากได้รถเพราะเพื่อนมีรถใหม่สมมุติว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ เราลองดูซิว่า value ของเราจริงๆเนี่ย ถ้าเป็นในแบบนี้เนี่ยเราจะทำยังไง นะครับเราอาจจะบอกว่าอ๋อไม่ฉันฉันมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นฉันต้องเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นนะครับ ข้อที่สี่ each time your mind wanders back to comparison คือเมื่อไหร่ก็ตามที่สมองคุณเนี่ยกลับไปคิดเรื่องของการเปรียบเทียบอีกนะฮะ ลองดูบางทีสิ่งหนึ่งที่ดีมากเลยก็คือว่าให้กลับมาโฟกัสที่งานที่คุณทำอยู่สิ่งที่คุณทำอยู่ในตอนนั้น นะครับ ลองฝึกแบบนี้ดู นะฮะ แล้วจะช่วยให้คุณเนี่ย อาจจะไม่ได้เลิกเปรียบเทียบกับคนอื่นแต่ว่าช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกไม่ไม่เครียดไม่เศร้าจนเกินไปซึ่งผมคิดว่าในยุคนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะ ไม่ว่าในมุมไหนก็ตามเนี่ยนะฮะสมมติโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันทำให้เรื่องนี้มันมัน ผมผมใช้ว่ามันเป็นลำโพงกันขยายมันดังขึ้น คือถ้าคุณมองในมุมของสมมุติว่าคนเราเนี่ยมันก็มีอยู่ไม่กี่มุมใช่ไหม มุมที่หนึ่งอ่ะสมมติมองในเรื่องของ ร่างกายของเรานะครับความสวยความงามอะไรพวกนี้เราโอเคแหละหน้าคนมันไม่ได้เหมือนกันทุกคนเกิดมาหล่อสวยเหมือนกันแต่ เอาแค่เขาแต่งตัวสวยนะฮะ หุ่นดี เอ่อมีแฟนหน้าตาดีสมมุตินะ เราก็เปรียบเทียบเราก็จะรู้สึกไม่นั่นหรือในแง่มุมของความร่ำรวยอันนี้ก็เยอะนะไลฟ์สไตล์พวกนี้โอ้เขาขึ้นเครื่องบิน first class นะ เขานั่งขับรถสปอร์ตแพงๆนะฮะเราก็รู้สึกว่าเราก็ทำงานหนักมากเลยทำไมเราไม่มีบ้างนะครับ หรือว่าความสำเร็จเองก็มีนะบางทีเราเห็นโอ้โหคนนี้ บริษัทใหญ่โตนะฮะขายได้เยอะมากเลยนะครับ เราก็อดไม่ได้ว่าเอ๊ะเราก็ทำงานหนักทำไมเราถึงไม่ถึงจุดนั้นสักทีนะครับเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่จะทำยังไงให้เราไม่ทุกข์ร้อนหรือไม่ suffer จนเกินไปเพราะพูดจริงๆเนี่ย ถ้าเราเดือดร้อนกับเรื่องนี้มากจริงๆเนี่ยนะครับวันหนึ่งมันกลายเป็นความซึมเศร้าได้นะฮะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ล้อเล่นนะฮะเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นได้จริงๆนะครับก็ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับวันนี้ยาวนิดหนึ่งนะฮะ เราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที